สวัสดีครับ แนะนำวิธีการตั้งค่าเชื่อมต่อ WIFI จากตัวกล้อง 70mai Lite เข้ากับโทรศัพท์มือถือนะครับ ขั้นแรก ขณะที่ตัวกล้องกำลังบันทึกภาพอยู่ให้กดที่ปุ่มขวามือสุดครับ กด 1 ครั้งจะเข้ามาที่หน้าเมนู Setting กดอีก 1 ครั้งเพื่อเข้าไปในหน้าเมนู WIFI แล้วก็กดอีก 1 ครั้งครับ เพื่อเปิด WIFI ที่ตัวกล้อง เสร็จแล้วให้มาเปิดที่โปรแกรม 70mai ครับ กดที่ไอคอนบนซ้ายที่เป็นรูปคน กดที่ My Device นะครับ เลือกที่ Add Device แล้วก็เลือกชื่อรุ่นของกล้องครับ ถ้าอย่างตัวนี้ก็จะเป็นตัวรุ่น Lite ครับ เสร็จแล้วกดติ๊กถูกข้างล่าง กดปุ่ม Next กดปุ่ม Connect กดย้อนกลับ เราก็รอสักครู่ครับ เสร็จแล้วตัวแอป 70mai ก็จะทำการเชื่อมต่อกับตัวกล้องให้นะครับ แล้วก็สามารถเรียกใช้งานได้เลย